สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวอุดรในการทำงานในครัวหน่อยๆวุ่นวายของเฮาได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะค่ะศึกของสาวอุดรเพิ่งจบลงนะคะ สาวอุดรเพิ่งสิได้ถ่ายคลิปค่ะ มื้อนี้สาวอุดรสิมาผัดอ่าอีหยังเกาะผัดขี้เมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะว่าผัดขี้เมาทั้งอ่าร้านของสาวอุดรมีหน้าตาเป็นจังใดนะคะ พี่น้องคะแต่ก่อนอื่นที่สาวอุดรเว้าเรียงว่าผัดขี้เมานี่ พี่น้องต้องคิดพ้ออยู่แล้วแม่นบ่คะว่าผัดขี้เมานี่ต้องมีเม็ดอ่าในพริกไทยสดนะคะแม่นบ่คะพี่น้องคะแต่ว่าทางร้านเฮาบ่มีนะคะ พี่น้องเฮาตัดออกไปค่ะ ที่ไปที่มาเป็นจังไหนติแต่เริ่มต้นของเริ่มต้นน่ะสาวอุดรได้เฮ็ดแบบว่ามีอั่นมีเม็ดพริกไทยสดนะคะแต่ว่าบ่ตอบโจทย์ค่ะพี่น้องคะคือฝรั่งบ้านนอกแถวสาวอุดรอยู่นี่มันเป็นเป็นจังไดบุเพิ่นบ่กินค่ะ ทุกๆคนที่สั่งเบอร์นี้มาเพิ่นสิลบออกหมดเลยค่ะ สาวอุดรเลยลองเบิ่งอยู่สองปีค่ะ เลยบ่บ่ดีค่ะ สาวอุดรก็เลยตัดออกเลยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหน้าตาแบบทุกๆมื้อนี่ค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิมาผัดให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่าหน้าตาของเพิ่นสิเป็นจังใดนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยนะคะ พี่น้องคะสาวอุดรก็ตั้งน้ำมันคือเก่านะคะ พี่น้องเดี๋ยวสาวอุดรปรับกล้องลงนิดนึงค่ะ พี่น้องคะอ่านี่ค่ะเฮากะให้กระทะของเฮาเดือด คือเก่าเหมือนเดิมนะคะฮ้อนค่ะ พี่น้องสาวอุดรเว้าผิดค่ะฮ้อนค่ะฮ้อนเฮากะมาใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ พี่น้องคะนี่นะคะพอกระทะน้ำมันของเฮาฮ้อนเฮาใส่กระเทียมลงไปคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องคะผัดของเฮาทุกอย่างนี่เฮาสิเน้นกระเทียมทุกอย่างคือสาวอุดรเคยเว้าไว้นะคะ พี่น้องแล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ นี่นะคะ คือว่าเฮาเว้าไว้ว่าผัดขี้เมานี่สิมีรสชาติเผ็ดนิดนึงค่ะ พี่น้องคะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องอ่าแต่ละกล่องคือไข่หนึ่งฟองค่ะ พี่น้องนี่ค่ะนะคะ อันนี้บ่แม่นไข่เป็ดนะคะ พี่น้องไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ประเทศนอกสิมีสีขาวแบบนี้นะคะ พี่น้องเขาก็ตอกลงไปเลยค่ะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะ แบบนี้นะคะเขาก็จัดการแบบว่าให้ตีให้ไข่เพิ่นเข้ากับน้ำมันกับกระเทียมกับพริกที่เขาเตรียมไว้แบบนี้นะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิปรุงปริมาณการปรุงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะผัดกุ้งนะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ กุ้งตัวใหญ่ๆของเฮาเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง มาดูว่าผัดขี้เมาร้าน สาวอุดรจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำซุปสุดแสบของเฮาลงไปนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนทุกครั้งที่เราว่าไว้นะคะ กุ้ง สุกหามๆเราก็ใส่ เส้นหมี่ลงไปค่ะพี่น้อง เราจะผัด บ่แม่นเส้นสปาเกตตีนะค่ะ นี่ค่ะ เส้นหมี่ของเฮานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไปผัดเลยนะคะพี่น้องค่ะ จากนั้นเราจะปรุงรสนะคะพี่น้อง ผัดขี้เมาของเราจะมีน้ำมันหอยหนึ่งหนึ่งช้อนนี่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปนะคะพี่น้อง แล้วก็เราจะขาดไม่ได้เลยคือน้ำตาลค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ลงไปนะคะเพื่อสีสันค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะสีสันเริ่มมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ แล้วผัก นางข้างเคียงของนางก็จะมีเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง มีมาเก็กตัวเปิดเบอร์นี่ ไม่มีป่ะ อ่านี่ค่ะ ลืมผักนิดหน่อยค่ะเลยเลยถามกุกนิดหน่อยเขาก็ใส่ผักลงไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะถ้าเขารู้สึกว่าน้ำมันจะแห้งก้อนนั่นเขาก็ลาดเอาความหอมของข่างกระทะนี่ลงไปเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ และสิออกมาได้สิเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เขากะแค่ล่อให้ พัดให้เพิ่นได้ที่ให้สีสันเพิ่นงามขึ้นก็เก่านะคะพี่น้อง เบอร์นี้ ของเบอร์นี้ สาวอุดรไม่ใส่กะเพราเด้อค่ะ สาวอุดรจะใส่โหระพาค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ตบท้ายนะคะ พี่น้องคะใส่ลงไปนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ หน้าตาผัดขี้เมาของเรานะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาวดอนสิตักให้เบิ้งค่ะ ว่าเขาจะ ซิมค่ะ อือหือ เป๊ะเวอร์ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวสาวดอนตักให้ดูเลยนะคะพี่น้องคะ หนึ่งกล่องของเราค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะ หน้าตานะคะ เฮาเบิ่งอยู่ข้างหน้าข้างในกล่องนี่สิเป็นออกสีดำบ่ค่ะ แต่ว่าอันเบิ่งอยู่ข้างนอกนี่บ่ดำนะคะ สีพอดีสวยเลยค่ะ กุ้งตัวโตๆนะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะ เป็นอีกเบอร์ของเส้นหมี่ เมนูเส้นหมี่ที่ผัดดีแล้วกะมาแรงแซงทางโค้งคือกันเลยกับผัดไทยของทางร้านเฮานะคะ พี่น้อง ก็คือจังรู้ๆว่า อ่าเบอร์ผัดเส้นของเฮานี่บ่ว่าสิเป็นผัดไทยผัดขี้เมาหรือผัดอ่า เส้นหมี่นี่ สิขายดีแบบทุกเส้นค่ะผัดขี้เมาอีกอ่าเส้นขาวของเฮาก็มีคือกันนะคะ พี่น้อง แต่อันนี้ที่สาวอุดรเฮ็ดนี่สาวอุดรเฮ็ดในเส้นหมี่เหลืองค่ะเพราะว่าเพิ่นเรียกเอาเส้นหมี่เหลืองลูกค้าสามารถสั่งได้ค่ะว่าเพิ่นสิเอาเส้นอ่า เส้นจันทร์เฮาเส้นขาวเพิ่นสิเอาเส้นอ่า เส้นเหลืองนี่ค่ะพี่น้องคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับเพิ่นสั่งนะคะเพราะว่าเฮาขายอาหารตามสั่งเฮาก็เฮ็ดตามที่เพิ่นสั่งเนาะค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ ซับสไครบ์กดติดตามกดแชร์ให้สาวอุดรนำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ